เดี๋ยวมาไว้จะดังไฟเลยเนี่ย
สวัสดีครับเป็นพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานต่างดินแดนทางเมืองนอกเมืองหน้าเด้อ กำลังใจจากลุงอ้วน หาเงินได้เงิน หาคำได้คำ <laughs> มื้อนี้เช้ามื้อนี้ไปเยี่ยมยามถามข้าวพะยวิพะเยฟาง เออ เพิ่นนอนอยู่ไห้อยู่หน้ากันกับลุงอ้วนนั่นแหละเพิ่นเลี้ยงงัวงัวงามนี่พี่น้องมื้อนี้มาแวะ ถามข่าวแล้ว อ่ะลุงสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยมันคือส่งหนาวเห็นเนาะลุงใหญ่เนาะไปให้เบิ่งงัวงามเฮาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิกัดมื้อนี้ก็คอกฟาร์มมึงก็อยู่พี่ละพี่น้อง บ้านห้วยคู่หมู่สิบสี่ ตำบลหน้าหนังพ้นพิสัยหนองคาย เช้าวัน พุธที่สิบแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง เพิ่นเบิ่งดูหมาพานเพิ่น นี่น่ะผู้เพิ่น เลี้ยงหมาพานพร้อมนี่อยู่โคกอยู่ป่า หาล่า ตาฟางหรอกแต่ว่าหาลาเก่งแน่ <laughs> แล่นแถวนี้ดับไปแล้ว <laughs> ได้กินน้ำตัวไปแล่นปีนี้
ปีนี้บ่ได้มาอีนั่นตาย
ฮะ
อีมันเก่งตาย
โอ้หมาพันแล่นตายแล้ว
อืม
ว้าย เดี๋ยวจะลุงน้องบอกกำลังขุนไม่อยู่เนี่ย
กำลังฝึกมาใหม่
เออกำลังฝึกไป
อีอีอีหนึ่งก็เท่าแล้วเนี่ยโอ้
หมาพันแพนด้าเพิ่น หัวยีฟาง เพิ่นประสบความสำเร็จพี่น้องเลี้ยงงัวมา เอาคุณลุงอันนี้เป็นแท่นอีหยังคุณลุงนี่
โอ้เขาจะมาลงน้ำมันป๊อกเพ่งป๊อกเพ่งเขาเนี่ย
ฮะ
น้ำหลวงนั่นเนี่ย
โอ้โครงการหลวงโอ้ถ้าพ่อเห็นนี่น้ำโคกหมดหลายๆหมอง
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
เขาเอาสิมาตั้งแท่นให้สมบ่
ฮะ
มาตั้งอันเอียงก็เออเขาเอื่นยังก็แท่งน้ำบ่
เออแท่งน้ำ
จอบาดาลให้พร้อมสมบ่
โอ้เขาก็จะจ่อน้ำให้นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่า
เอาของเฮาคือมีอยู่พลังงานแสงนี่แผ่นโซลาร์เซลล์นี่
มันบ่พอใส่บ่พอใส่
บ่พอใช้เล่นบ่
เออบ่พอใส่แล้วก็ที่
โอ
ไป้ เพิ่มประชากรไปอีกห้าคน
ปลูกคนอ้อยพร้อมหมดตัวนี้แม่
เอออ้อยก็มี
โอ้พะยาฟังนี่เนาะ บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอาสู่ยางเกษตรผสมผสาน หลักๆเพิ่นเลี้ยงงัวนี่ล่ะเนี่ย จากไอ้หนุ่มโรงงานตะกี้เพิ่นก็หาอยู่หากินแถวสมุทรสาครพุ่นล่ะ <laughs> เป็นไอ้หนุ่มโรงงาน
เออ
อยู่หลายปีเลยอยากได้เป็นเจ้าของโรงงานบ่ลูกเลยออกบ่
ว้ายสิบสี่ปีเนาะ
ว่าด่า
<laughs>
<laughs> เป็นไอ้หนุ่มโรงงานอยู่แถวสมุทรสาครนี่ สิบสี่ปีพี่น้องเอ้ย ขยันหมั่นเพียรประหยัดอดออม
อืม
โอ้น่ะ ยับใหญ่ใส่สวยกลับมาอยู่ที่เอ่อมาสั่ง บ้านแปลงเบื้องเฮ็ดเกษตรอยู่บ้านอยู่ของตัวบ้านนี่ เบื่อโรงงานแล้วว่ามึงดูแล้วปลูกอ้อยไว้ ผู้เฒ่าจะได้มาขยันแท้ลูกพี่เอ้ย
ลูกเต้าเขาอะไรเฮ็ดอ่ะ
ปีนี้อ้อยตันเท่าไหร่ปีนี้
ว่าพันเด็ดพันหนึ่งว่าท่าน
ว่าน่ะ จักไรเราปลูกไว้ดิอ้อย
โอ้ยอยู่นี่ก็ถึงว่าไร่กลัวสองไร่นี่แหละเนี่ย
เออฟันเงินหมื่นสองหมื่นตัวนี้
เอออยู่เมืองพุ่นอีก
ว่าน่ะ
อยู่หน้ายายเบาอีก
ปลูกเข้าได้บ่ล่ะไรสองไรเงินหมื่น
โอ้ยหาว่า
<laughs>
พี่ไก่เขาเลยเงินเกี่ยวหาหมื่นเด้อ
เนี่ย
มันมันแพงเนาะพี่ไก่เนาะ
พี่ไก่เพิ่นได้เงินสี่หมื่นเกือบหาหมื่นนี่พี่น้องเนี่ยปลูกสองไรหนึ่งก็ได้ ปีนี้นี่เราว่ายังต่ำ สามหมื่นเก้าร้อยเราว่า <laughs>
เป็นอ้อยต่อจังเดบุ
เออขนาดอ้อยตัวเนี่ยเนี่ยคนเราดูแลรักษาดีๆเติบอยู่นี่ ปลูกหญ้าพร้อมพุ่นนะ เฟี้ยงก็เต็มคอกเต็มฟาร์ม หญ้าก็เต็มสวนเอา มาถามข่าวเพิ่นพี่น้องไงเพิ่น ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงงัว เพิ่นบ่ขายบ่ค่อยขายดอกพะยาฟัง
โอ้เอาไว้เอาไว้เอาเลี้ยงเอาขี่มัน
อืมแล้วว่าเลี้ยงเอา
เอาขี่ไปใส่ยางเถอะพ่องเอ้ย
ขี่เอาปุ๋ย เออ
ออกดี
ว่า
เออ
แล้วว่าเอา
เขาพันสามพันสี่นี่
ว่าห้วยลุงใหญ่คือเพิ่นคือท้องไอ้ตื่นตื่นเสียงตื่นจริง
โอ้ยขันว่ามันหมอ
<laughs> แล้วว่ามันตื่นเสียงลุงอ้วนมันนั่น ตื่นเสียงเคยฉีดยามาซานแล้วว่า
อืมจะแต่ว่ามันไทยแขกยากเราดอกโพโวไปเวรน
อืม โอ้ประชากรหลายประเด็นแล้วลุงนี่
สิบ
ฮะ
สิบตัว
เอาขายเอาอยู่เรื่อยบ่
ขายออกเหลือเท่านี้แล้วก็กับตายน้ำ
หมอปีว่าหันขายอยู่บ่ ขายตัว
ที่ ที่ว่างานขายไปสาม
สามตัว
ปีผ่านมาน่ะ
โอ้คันเป็นราคาดีๆคือเก่านะลุงเนาะ
โอ้ตอนนั้นยังไม่ทันลงนี่
ฮะ
ตอนง่วงกำลังสิลงมาขายออกอ่ะ
ว่า
เอ้ยขายท่านยังวะ
อืมเดี๋ยวนี้พันได้ขายดอกตี
บอสิบอกเอาขี่มันไว้อย่างที่ละ
โอ้งัวมันก็มันมันเป็นไทยใหญ่เลยลุงนี่เนาะ
ไทยกลาง
ไทยกลางหมดนี่ไทยกลางยังไงมันตัวใหญ่เนี่ย
เออ โอ้ยมันก็กลางแล้วมันโอ้ยเนี่ยของ ของไงเขามันไงกว่านี้
ของใหญ่ตี
โอ้ยไงจนเป็นตะย่าน
เอออันนี้ไทยกลาง
ไทยกลาง
อืม โอ้
ถึงว่าเป็นราคาที่เลี้ยงไทยกี่แกนดีก็
บ่
โอ้ยสนุกกิน
เป็นท่านบ่
เออ
อันซื้อง่ายขายของบ่ลุง
เออ
อืม
หาหกพันก็ขายได้แล้วแม่
อืมอันนี้ขายบ่ได้เลย
บ่เลี้ยว
เห็นว่าขายหาพันยังไงตี
อืม
เอางัวอึดหญ้ายังไงมันอ้วนให้ลุง
โอ้ก็อยู่นี่หญ้าแม่
ฮะ
หญ้าหมู่นี่แล้ว
โอ้ เลี้ยงงัวมาจากปีแล้วลุงนี่แต่ลุงเลี้ยงนี่ฮะ
ถ้าเริ่มออกงานมามันจะปีสิบปี
ออกจากโรงงานมาตี
เก้าปีสิบปีละ
อืมประมาณสิบกว่าปีหลดไป
อืม
ลุงออกมาเนี่ยสิบกว่าปีหรือ
เออสิบกว่าปีแล้ว
โอ้ไม่นี่มาไม่ได้ลูกชายเพิ่นนี่บ่ยืนยืนนี่
เออลูกเขาเหมือนกันละ
โอ้คือปิดตาสั่งแต่ เห็นไหมเพิ่นออกมาเห็นไหมเห็นไหม
อืม
โอ้เพิ่นยืนจึ้งอยู่เลยก็ได้
อืม
อืมเพิ่นตัวผู้ของแม่ล่ะลุง
แม่มัน
แม่วัดเลย
เออ มีผู้ตัวนึงจะแดงแดง
อืม
มูไม่มูน้อยมันนี่แต่แม่
ลุงมันมันมาอยู่จักปีแล้วเนี่ยบักดำสิงดำใหญ่นี่
มันอยู่กับนี่ล่ะมันอยู่ได้สี่ปีแล้วสี่ห้าปีแล้วล่ะ
มันก็ลูกคอกเลยเห็นบ่
เออลูกคอก
ปาดบ่ได้เปลี่ยนพ่อพันธุ์เทื่อ
บ่เลี้ยวว่าที่เปลี่ยนเขาก็บ่กล้าบ่กล้าเปลี่ยน
โอ้บ่เปลี่ยนมันก็ใหญ่ตัวละลูกเพิ่นเนาะ
ไง
โอ้ ลูกเพิ่นใหญ่อยู่
มันมันสิเต็มง่วงล่ะ
อืม
พอพัน
เพิ่นได้จักปีแล้วนี่
สี่ห้าปีแล้วไหม
อันนั้นถามมึงได้แถวแอมแถวนี้ก็ไปแต่ละงูลูกงัวพญาฟังนั่นล่ะเพิ่นโอ้
อืม
โอ้มันให้ลูกงามไปตัวเดี๋ยวว่าซั่นดอก
โอ้ยก็สามร้อยนึงเนาะเขาก็มาเซ็งล่ะ
<laughs> จ้างกว่าสมสามร้อย
เออ
เว้าหลายบ่
บ่
เออ
เอายังกันยังหลายแท้
เอาราคาเกษตรกรพี่น้อง
อยู่ใกล้ๆจริงๆก็เอาไปเลยเซ็งไปเลยเขาก็ซื้อกาแฟมาให้กิน
เมื่อเลย โอ้เฟี้ยงแหงนี่ใส่ห้างไว้ตลอด
ง่าย เออให้ตลอด
โอ้มางวดนี้พี่น้องเพิ่นตัวออกมาอีกตัวเดียวทางนี่
อืม
พี่ไก่ลุงอ้วนมามีแตะขอกตัวใจพี่ อันนี้มันตัวออกมาอีกโอ้กว้างขวางนี่
มันค่อย
คนคนไข้แน่เฮ็ดหยังกับไข้แน่เนาะ
ขี่มันค่อยแห้งครับพ่อ
ฮะ โอ้ตัวนี้ไว้ถ้ากวดขี้กวดหยังออกมา
อืม
โอ้ทางในก็มีตัวผลกองกึมอยู่พุ่น
เออขี่แห้งดี
คือนี่มันนี่ปุ๋ยเพิ่นนี่บ่ขายบ่เฮ้ยจังได
บ่ขายจักเที่ย
โอ้จะใส่สวนบ่
เออใส่ไห้ใส่สวนนั่นล่ะ
อืมเพิ่นมีหดสวนยางเด้อพี่น้องไอ้พ่อใหญ่ฟังนี่ เพิ่นว่าใส่ยางนี่ ยางออกดีบ่ได้เปลืองปุ๋ยเคมีเพราะปานใดว่าซั่น
อืม เขาพันสองพันสามนี่ถือสีกับพันนะ
อืม อืม
ปานนั้นนี่เต่าพงเป็นตะมันใส่อยู่ดิ
บ่ โอ้
อ้อย ยางเขานี่พันสามพันสี่
เออ
อันนี้พันกว่าเนี่ย
เออ
สูสีกันเลยล่ะ
สูสีเลย
เพอเพออันนี้จะได้หลายก็
เออ
ป้าโตมันดีวันนี้ตัวนี้ขี่ง่ววัน
มันบำรุงดินพร้อมติ
เออ
ตัวเคมีเพิ่นจืดเด้เนาะ
มันก็จืด
จืดไปเรื่อยที่ดินน่ะ ตัวนี้เพิ่นบำรุงดิน
อืม ทิมถุง
โอ้ยสะอ่อนงัวพญาฟางเว้ย
ทิมถุงทิมถุงเลย
อืมเพิ่นบ่ปล่อยบ่วางจักเที่ยพี่น้องเว้ย เลี้ยงมาตลอด งัวมันสิถูกสิแพงเราก็เลี้ยงยุ่งสิ เราได้ ผลผลิตอีกอย่างหนึ่งนำก็เป็นขี้ของเพิ่นละพุ่นน่ะ ใส่ไร่ใส่นาใส่สวน ยางเพิ่นออกดีเพิ่นว่าเพิ่นใส่แต่ขี้งัว เคมีแทบสิบ่ได้ใส่เพิ่นว่า ไปว่าใส่หยังดีก็ใส่โลดว่าเจ้าของใส่แต่ขี้งัวเพิ่นโอ้ยยางเราออกดี <laughs> เราขนไปใส่ <laughs> เออไม่ได้ถือสิแพงก็เรียกเอาขี้มาอยู่เนี่ยติลุง
โอเค เออ
อืมโอ้ขวกไงไปเฮ็ดมาตรฐานไว้พะยวินี่ปวกนี่มึงแล้วห้าแล้วหรือวะ
คอกคอกเบี้ยปวก
เออขวกเบี้ยปวก
เออ
ปวกบ่ขึ้นให้เทื่อ
โอ้ยเห็ดเนาะ
โอ
เฮ็ดก้อนหมูเลยได้เหล็กนี่ศูนย์เนาะศูนย์เนี่ยปวกเอาเหล็กเลย
้ ฮะ อืม
เฮ็ดคอกอยู่ในบ้านน่ะ เหล็กล้วนๆ
โอ้อันนั้นฝากไว้ให้เกษตรกรผู้เพิ่นอยากเลี้ยงงัวให้กันเนี่ยคันงัวถึงสิในเลี้ยงงัวลาดดีกว่าตีลุง
โอ้ยงัวน้อยเฮาแล้วมันดี
เอองัวกระโดดหน่อยเฮาเนี่ย
อืมมันก็สิเลี้ยมหญ้าดี
ให้มันงาดี
อืมซอยเจ้าของหลาย
เออกินกับอิ่มไว้บ่กินหลาย
ๆเออ เออ ไทยกลางก็ยังยังไข่ก็ไทยใหญ่อีก
อืม
คันไทยใหญ่นี่โอ้ยปาน
สู้บ่ไหว สภาพจังเฮาเนี่ย
โอ้ยจอยละคนงัวก็จอย
คนจอยงัวก็จอย
อืม เลี้ยงบ่เป็นเนาะ
อืม
มันถ้ากินแต่น้ำข้นเนาะ
อืม
ก็โคตรใกล้ๆเพราะมันนั่นแหละ
อืม
ถ้าฆ่าตะกันมันเนี่ย
เออ โอ้ งัวไทยขี้เกียจนี่ก็เลี้ยงง่ายเนี่ย
อืม
ขายง่ายเนี่ยติลุง
ยังบ่มาเงินระยะมันแล้วกิน
เออขันอยากใส่เงินในก็ตัวละสามพันสี่พันก็ขายง่ายไปยัง
โอ้ยกินได้แล้ว
เออ
ตัวนี้มันเอิ้นเอิ้นหมูมาหาเขาคนกินได้แล้ว
เออ
คือไก่นี่
เออ โอ้
รุ่นนี้ก็กินยากแน่
อืม นี่มันจะเลี้ยงไว้ถ้ามันขายไปได้นะลุงเนาะ
เออ
ขายก็
บอกไว้ดีละ
บอกไว้ดีละ ถ้าเอาขี้เอาฝุ่นแล้วว่า
อืม
เพิ่งฝุ่นแล้วขนไปใส่สวนยางพี่น้องเอ้ยกองเขาอย่างนี้ ยางอ้อยเราก็งามหมดเลยย้อนขี้ง่วนเนี่ยแล้วเราขนไปใส่ยายพุ่นอ่ะ โอ้ย ปีกายดิ
ถ้าเบิ่งมันเด้ถ้าเบิ่งมันได้ต่อถ้าพง
ฮะ
มันที่ไหนจะต่อ
อ้อยดิตี
เออ
อ้อยอ้อยตัวสองหมดนี่
ต่อทอง
ปีกายปลูกแค่สองไร่ได้เงินเกือบหาหมื่นพี่น้อง ปีนี้ขนาดอ้อยตอเนี่ยนี่ ขี่งัวครับเนี่ยนี่ผลผลิตขี่งัวนี่พี่น้อง แล้วคนขี่งัวไปห้องพื้น โอ้นะอ้อยเรา ปีนี้ก็สิฟันหลาย เติบที่ตัวเราก็ได้ ขนาดโคกหินแห่ได้พี่น้องเนี่ย โคกหินแห่
ใส่น้ำซอยเอา
เออ
แรงเขาเลยเด้น้ำ
ไว้ฟังคนขยัน จากไอ้นุ่มโรงงานพันตัว เฒ่าแก่แล้วบ่ไหวเราหันออกมาอยู่บ้านอยู่เมืองเลี้ยงงัวมาแล้วพัดออกจากโรงงานมากันมา ซื้องัวเลี้ยง นอนอยู่ไฮ่อยู่หน้าพี่น้อง เรามาถือจังหวะเราโชคดีอยู่ช่วงราคางัวแลนงัวขึ้นเราก็เป็น ไอ้ทุนในห้อนหลายเติบอยู่ สุมือเราก็ เลี้ยงยุงเสียแล้วว่ามันถือขายบ่ได้เอาตะขี่พ่อใส่สวนยางใส่สวนอ้อยใส่ให้ใส่หน้าแล้วว่า
บ่พอใส่เด้เหรอพวก
ฮะ
บ่พอใส่เด้
ขนาดบ่ขายตี
เออ
ขายบ่ได้อันนี้ขี่ก็ได้
โอ้ยขายยังไง ดินร้อยกว่าไร่พุ่นเนาะ
<laughs> คือส่งหนาวแต่มื้อนี้มันเป็นไงหนาวก็สมือบ่คือหนาวคำเก่า
เออ เออบ่มันน้ำน้ำหมอกคือหรอก
หนาวน้ำหมอก
ดินมันหลายเสร็จแล้วใส่บ่ไหว
นี่แหละพี่น้องเอ้ยง่วงงาม งัวงามงัวไทยกลางแล้วว่าอยู่กับคนขยัน คนเอาใจใส่พยาฟังแล้วเอาใจใส่เติบที่เลี้ยงเฮ็ดอิหยังก็ได้แล้วก็เลยประสบความสำเร็จ โรคภัยได้ลุงมีมัดศัตรูบังเบียดบ่
มีคือกัน
ฮะได้ฉีดยาอยู่เลยบ่
ก็ห่างๆ ปีละเที่ยอะไรอยู่
เออ ยาทายพยาธิบ่คือยาบำรุง
บ่อย่ามันมันไข่มันหยังนี่ละ
โอ
แต่ว่า
้
เป็นลำปีลำหยังก็อาศัยไฟเอา
อืม
มันโล่งเขาอาศัยไฟทางใส่ ยามฝนน่ะ
อืม
อาศัยไฟ
เออ
ไล่เบียกไล่หิน
อืม
ไข่เนี่ย
มันก็สิคือคนตัวอากาศเปลี่ยนแปลงสิไข้แม่นบ่
เออ
เฮาก็ใส่ใจดูแลเอาติ
อืม
โอ้อยากจะไข่มันกิน อันครับมันอาการไข้มันเป็นแบบไรลุง
มันซึม
ซึมบ่กินยาบ่
ซึม หูว่าตีงหางว่าตีงยืนทะลือเลยแม่นละ
อืม
ตายไว้ไข่ไข่ตายแล้ว
บ่ อ่าคือว่ามันอันตายตัวนึงปีกายมันเป็นไดก่
มันออกลูกบุตรลูกมันออก
<laughs> ตัวใหญ่บ่ตินี่
เออลูกมันก็อีน้อยๆล่ะ
อืมเอาลูกลูกยังกันบ่
ยัง
ตัวไหนลูกมัน
อี ต่อทายบางวันที่แรกนะ
โอ้ตัวน้อยๆงามๆน่ะ
มัน เออ
เอ้า แม่มันตายเอาเช่นใดบัดมันคือ
ก็เลี้ยงเอาแล้วเอานมอืมนมปองเขา
กินนม เอานมปองให้กิน
อืม
โอ้อายุหลายปานใดตัวมันตายลุง
ปีลูกแรกนะ
ลูกแรกโอ้งัวแม่สาว
ปีสองปีนะ อืม
ลูกแรก ออกบ่ได้บ่ดึงซอยมันซะบ่
โอ้ยหอดพอเห็น
โอ้ย
บุลูกมันออกมาน้ำก้นไหมออกน้ำออกน้ำน่องมันน่ะออกน้ำลกมันน่ะ
อืม โอ้โอ้โอ้
มันเบ่งลกนี่แหละออกมาเลย
ออกเลย
เออ ตอนออกก็ง่วนเพราะท่านออก
มันออกกลางคืนบ่คือสิบ่เห็น
ออกกลางเว้นมาเห็นมันก็ออกหรอแม่
อืม อืม โอ้มดลูกมันออก
เออบุลูกออก บุลูกออกกัน
โอ้ ให้อยู่ลูกเพิ่นยังให้อยู่แทนแม่ไว้
เออ บัดนี้ก็ สุกเขาโอ้สุกเขาก็บ่ยั่งของไผก็บ่ยั่งบ้านนี่
หมอยัง
เฮ้อ
หมอมาเบิ่งให้มาเย็บก็บ่ยัง
โอ้ย
โอ้
บ่หาเหตุเสียเงินหรอกก็มันออกหรอกฮะ
คันมดลูกออกบ่ยังบ่ลุง
บ่
อืม
ออกหมดพดไว้ออกหมดท่วมไว้
โอ้ เรียบร้อยเลยติ
อืม
อ้าว
เฮ็ดเอา เช่นพอได้เลี้ยงลูกมันเฮ็ด เด็กน้อยเขายังไงสิบสองโอ
โอ้้
ย
<laughs> งัวแม่บ่ใหญ่ติ
แมวใหญ่เนาะ
เอาเฮ็ดจังไดล่ะมันวางเอาดิ
เออ
โอ้
เฮ็ดได้หลายเลยคนเขาอยากน้ำหมดบ่คู่กันแล้วมันหลายเนาะ
ลุงไปเลี้ยงใส่ขังคอกดิ
ขังไว้นี่แล้วนี่บล็อกไว้นี่แล้วนี่
โอ
แล้วก็ป้าหญ้าป้านั่นให้เขา
้
ป้านั่นมันมันเศร้าแหล่แล้วมันเขามันสิหมดแล้ว
โอ้ปลูกหญ้าอ้อมทีบอ้อมแดนตัวนี้หลายหม่องตัวนี้แหม
ปลูกไว้หลาย
คุณพี่น้องสวนหญ้าเพิ่นสวนหนึ่งฝากสาฟังทั้งพุ่นพูน บ่ยังฟัง
อันนั้นปล่อยมันเผานั่น
เออพุ่น
ปล่อยมันเขาแหนแล้วก็
นี่ก็สาน้ำเพิ่น อันนั้นซับต้นกล้วยต้นหยังให้กินพอบ่ติลุง
เออบดไทยซับให้แล้ว
โอ้บด
ซอย
เพิ่นมีเครื่องบดพี่น้องบดหญ้า
ถ้าท่านบ่ไหว สิมันกินแต่หญ้าบ่ไหวดอก
งัวมันตัวใหญ่มันได้กิน อย่าว่าบ่กินหลายบ่แม่นนี่ งัวแล้วหลายตัวพร้อม
ใหญ่หลาย
แล้วก็เฟี้ยงแห้งเสริมน้ำใบอ้อยยอดอ้อยแล้วก็บืดบาดนี้พวนโอ้ย หญ้าแล้วก็บืดแล้วก็ซับให้กินน้ำ มืออยู่แต่ว่าก็ประหยัดไว้แท้สิเบิดเบิดหน้าแล้งเนาะ
อืม เจ้าสิมาได้แรง
เดี๋ยวชีวิตแรงลองมึงตัว
คือเฟี้ยงนี่แหละนะปังต้องอัดอีกนี่
โอ้
คุณอัดไว้ซุ่มหนึ่ง
หน้าปังกะเฮ็ด
เฮ็ด
แม่มันนี่
เฮ็ดที่เราเนาะ
ว่านะ ลองมึงตัวกับพญาฟางคนขยันนะ
ไม่เฮ็ดจังไดเนาะ
อืม
เคยได้มันก็
อืมเจ้าน้อยก็สิตัดอ้อยอีก
อืม
ยอดอ้อยกับมาบดถึงว่าจะขวาง
เออนี่แล้ว
หมุนเวียนอยู่เนี่ยเต้
เนี่ย
โอ้เขาท่าเขาท่า
<laughs>
นี่แหละพี่น้องก็ลุงอ้วนได้แวะมาถามข่าวตามข้าวเบิ่ง การปฏิบัติ ในการเลี้ยงงัวของเราเฮ็ดจังไดสนอกเรา คือบ่ถิ่มบ่ปลาจักเที่ยสนอก แล้วว่าถิ่มปลาบ่ได้ดอกได้น้ำมันอยู่ไหมว่าซั่น
เนี่ย หญ้าที่
ฮะ
ใส่ได้ซอยมันได้ดีหรือแพงโกลา
ฮะ ยายังก่อ
แพงโกลา
แห้งกว่า
อืม
อืม
พุ่นละมาตรฐะพุ่นละเริ่มแรกมัน หญ้ามาเขา
อืม
โอ้เก่งเก่ง
ครับ
เก่งแรง แต่น้ำบ่เก่งคันคุมก็อยากตาย
อืม โอ
แรงนี่เก่ง
้บรรยากาศก็ได้ที่เลยพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเป็นการเยี่ยมยามทำข้าว พญาฟาง บ้านเดียวกันนี่แหละอยู่คนละฟากโคกกับว่าไกลกันดอก ลุงอ้วนเคยมาทายถ้ำอยู่ไปไกลเนี่ยมาเบิ่งผู้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงงัว เป็น เฮ็ดเกษตรผสมผสานพร้อมหลายอันหลายอย่าง นี่แหละผู้เพิ่นประสบความสำเร็จ เอาใจใส่วันต่อไป แต่เป็นยังผาดอยู่ได้ห้างเทียกระไดมาพ่อลุง
เออ
เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงอ้วนบ้านนานํเนี่ย ขอบคุณหลายๆครับสำหรับพี่น้อง ผู้เขามาติดตามก็ได้ขอบคุณสำหรับลุงใหญ่เด้อลุงใหญ่สวัสดีครับขอบคุณครับที่ให้ทายห้ำเด้อ
เออ เออ เอ้ยเฮ็ดไปแต่ละตะพงเอ้ย
ครับ